สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นิยายเรื่อง ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 601 ถึง 1200 EP147 ตอนที่ 895 ถึง 896 เริ่มกันเลยครับ
ต้าซานโบกสะบัดแขนลวกๆด้วยสีหน้าเย็นชา ก่อเกิดสายลมรุนแรงพัดปลิวปราณกระบี่ออกไป และกระบี่พวกนั้นแตกสลายทันที สองคนนำหน้าพลันรู้สึกถึงแรงกระทบที่ไม่อาจจินตนาการได้ ทั้งคู่กระอักโลหิตกระเด็นออกไปไกล ส่วนจอมยุทธที่พุ่งเข้ามาดุจกระแทกร่างใส่ ทั้งหมดกระอักโลหิตและถูกผลักกลับไป ไม่มีใครสู้ได้ ต้าซานไม่ได้ฆ่าใครสักคน แค่สะบัดแขนก็ทำให้เซียนสองคนและคนพวกนี้ได้รับบาดเจ็บแล้ว ยิ่งเด็กหนุ่มเห็นฉากเหตุการณ์นี้ เขาตกตะลึงทันที ว่าใบหน้ายิ่งดุดันและร้องตะโกน ข้าเป็นคนตระกูลหวัง เจ้ากล้าทำร้ายคนของข้าได้อย่างไร เจ้าสมควรตายทั้งหมด หวังหลินยกแขนขึ้นมาตบเด็กหนุ่ม เขาไม่ได้ใช้พลังปราณหรือพลังการฝึกเซียน และเป็นแค่การตบคนธรรมดาเท่านั้น อีกทั้งเด็กหนุ่มไม่ใช่เซียน หากเขาใช้พลังอันใดคงทำให้แตกสลายไม่เหลือแม้แต่กระดูก กระนั้นเด็กหนุ่มก็ลอยและล่องขึ้นกลางอากาศ ใบหน้าบิดเบี้ยว ฟันทั้งหมดแตกหัก ที่เขาตบไม่ใช่แค่เด็กหนุ่ม แต่เป็นอสรพิษสีดำด้วย อสรพิษประหลาดยิ่ง เมื่อหวังหลินตบไปถึงเขาก็หายตัวไป แต่จากนั้นก่อตัวขึ้นมาใหม่ ทิ้งร่างเด็กหนุ่มออกมา และพยายามกลืนกินหวังหลิน มีเพียงต้าซานและเด็กหัวตัวที่เห็นมัน ทุกคนด้านหลังหวังหลินรู้สึกเพียงสายลมหนาวเย็นพัดผ่าน ข้าอยากเห็นว่าใครกันที่กล้าใช้ตระกูลหวังของข้าหล่อเลี้ยงวิญญาณอาฆาต ดวงตาเย็นเยียบและโกรธเกรี้ยวขึ้น เพียงแค่หวังหลินชำเลืองมองก็เห็นแล้วว่าวิญญาณเด็กหนุ่มถูกกลืนกิน และถูกแทนที่ด้วยวิญญาณอาฆาต ขณะอสรพิษพุ่งเข้ามา หวังหลินยกแขนชี้ออกไป แววตาเจ้าอสรพิษเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและต้องการหนี ทว่ามันสายเกินไป
แล้ว อสรพิษระเบิดเสียงดังปัง เปลี่ยนกลายเป็นหมอกดำ ถูกหวังหลินจับเอาไว้ เขาบดขยี้มันให้กลายเป็นอักขระรูนสีดำ หลังอสรพิษดำหายไป ร่างเด็กหนุ่มสั่นเทาและกระอักโลหิตคำโต ใบหน้าไม่ดุร้ายอีกแล้ว และเต็มไปด้วยความงุนงงสับสน วิญญาณเขาถูกกลืนกินไปแล้ว ดังนั้นแววตาจึงสลัวและสูญเสียตัวตน รอบด้านเงียบสนิท แต่ความเงียบนี้กินเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจ และถูกแทนที่ด้วยเสียงกรีดร้อง ฝูงชนตื่นตระหนกและหลบหนีให้เร็วที่สุด เพียงเวลาไม่นานก็ไม่มีใครเหลืออยู่ที่นี่อีก หวังหลินแววตาเย็นเยียบ ตอนที่เขาแพร่กระจายสัมผัสวิญญาณออกไป กลับไม่สังเกตถึงความผิดปกติ ทว่าเมื่อมองเข้าไปใกล้ๆ เขาจึงเข้าใจว่ามีคนกำลังใช้ชีวิตคนตระกูลหวัง เพื่อหล่อเลี้ยงวิญญาณอาฆาต หวังหลินเคยได้ยินวิชาแบบนี้มาก่อน มันเหมือนการหลอมกระบี่ขึ้นมาหนึ่งเล่ม คนที่ถูกใช้เป็นวิญญาณจะดูดซับแรงอาฆาต หากมีแรงอาฆาตเพียงพอ พลังของมันไม่มีสิ่งใดให้หัวเราะเยาะ รวมกับแรงไม่พอใจมหาศาลเหนือเมืองหลวง หวังหลินเดาว่ามีใครสักคนกำลังควบคุมมันอยู่ ยิ่งมีความไม่พอใจมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีวิญญาณอาฆาตทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น หวังหลินโกรธขึ้นมาแววตายิ่งเยือกเย็นสุดขั้ว โยนอักขระรูนไปข้างหน้ามันเริ่มลอยไปด้วยตัวเอง หวังหลินไพลมือด้านหลังพร้อมกับเดินตามอักขระรูนดาสารและเด็กหัวโตติดตามเข้าไปอย่างใกล้ชิด ข่าวองค์ชายถูกฆ่าสังหารในเมืองหลวงเป็นเรื่องใหญ่โตหลังจากนั้นไม่นานปราณกระบี่จำนวนมากก็พุ่งออกมาเข้าปกคลุมเมืองหลวง เซียนจากหลายสำนักบนดาวซูซาคุกำลังขับขี่ปราณกระบี่แววตาแต่ละคนดุจแสงไฟและโจมตีด้วยสมบัติวิเศษของตนเองโดยไม่แม้แต่จะพูดคุยหวังหลินก่อน หวังหลินสะบัดแขนเสื้อสมบัติวิเศษทั้งหมดถูกพัดปลิวออกไปเหล่าเซียน
กระบี่หวาดหวั่นและถูกสายลมพัดปลิวพริบตาเดียวพวกเขาก็ถูกส่งออกไป 5,000 ลี้ นี่มันวิชาอะไรกัน คนผู้นั้นดูคุ้นๆสีหน้าเซียนที่ถูกส่งออกไป 5,000 ลี้กลับเปลี่ยนไปมหาศาลพวกเขาทั้งหมดตื่นตระหนกและไม่มีใครกล้าเคลื่อนไปข้างหน้า ทั้งหมดขับขี่กระบี่เหินเข้าหาสำนักตัวเอง หวังหลินแววตาเย็นชาเขาโกรธเกรี้ยวที่สุดเดินเข้าหาพระราชวังโดยมีทหารมากมายพุ่งเข้าหา หวังหลินไม่ต้องการทำร้ายพวกเขาจึงแค่โบกสะบัดแขนส่งออกไปนับหมื่นลี้ เขาเข้าไปใกล้พระราชวังมากขึ้นตอนนี้ในโถงหลักมีชายวัยกลางคนสวมชุดคลุมมังกรใบหน้ามืดมนด้านข้างเป็นขุนนางผู้หนึ่งและหญิงสาวสวมชุดราตรีหลากสีทว่าในแววตานางมีหมอกสีดำร่องรอยตื่นตระหนกกระพริบว่าผ่านสายตา ในเวลาเดียวกันสมาชิกตระกูลหวังสวมเสื้อผ้าไหมจ้องมองตรงหน้าอย่างมืดมน นอกห้องโถงมีกองทหารนับไม่ถ้วนกำลังเตรียมตัวเผชิญหน้ากับศัตรูยิ่งใหญ่กลิ่นอายสังหารเต็มไปทั่วบริเวณ ชายวัยกลางคนโยนแผ่นหมึกอย่างรุนแรงและร้องตะโกน คนแบบไหนกันถึงกล้าสังหารคนของราชวงศ์หวังเจ้ารู้ไหมว่ามันมาจากสำนักอะไร รอบด้านเงียบกริบ อันธพักสักพักเซียนผมขาวคนหนึ่งก้าวออกมาท่าทีลังเลและเอ่ยตอบ สามคนนั้นแข็งแกร่งยิ่งอาจจะเป็นผู้อาวุโสระดับบ่มเพาะสูงส่งส่วนสำนักนั้นเรายังค้นหาอยู่ ชายวัยกลางคนใบหน้ามืดมัวและเยอะเย้ย ดูเหมือนตระกูลหวังของข้าจะเงียบสงบเกินไปบนดาวสุซากุแม้กระทั่งคนไร้ชื่อยังกล้ากลั่นแกล้งเราอาจารย์ต่างแดนอยู่ไหน สิ้นคำพูดเสียงหัวเราะหนึ่งดังสะท้อนในพระราชวัง นายข้าไม่ต้องกังวลลูกศิษย์ของข้าจัดการเรื่องนี้ได้ ควันสีดำรวมตัวกันเหนือพื้นที่จัตุรัสพริบตาเดียวก็ก่อตัวเป็นคนสามคนแม้
ปกคลุมอยู่ในหมอกสีดำแต่เห็นได้ชัดว่าเป็นชายสองหญิงหนึ่งไม่มีใครแก่ชราสักคนเดียว หลังจากทั้งสามปรากฏตัวพวกเขาไม่ได้มองไปยังพระราชวังแต่เปลี่ยนกลายเป็นควันสีดำสามสายพุ่งออกไป ขณะหวังหลินเดินมา แววตาเยือกเย็นยิ่งกว่าเดิม อักขระรูนเบื้องหน้าหนาแน่นขึ้นไปอีก และตอนนี้เขามาถึงนอกประตูราชวังแล้ว ทหารนับไม่ถ้วนด้านในจ้องไปที่กลุ่มของหวังหลินด้วยสีหน้าดุดัน ขณะนั้นควันสีดำสามสายเข้ามาถึงและพุ่งใส่หวังหลิน แรงกดดันระเบิดออกมา เสียงกรีดร้องโหยหวนแผ่กระจายไปทั่วฟ้าดิน หวังหลินบอกได้ทันทีว่าเซียนสามคนนี้ไม่ได้มีระดับบ่มเพาะสูงส่งนัก พวกเขาเป็นเพียงแค่ขั้นแปลงวิญญาณ ทว่าการโจมตีแต่ละคนแข็งแกร่งเกือบเท่าขั้นเทวะ ในร่างทั้งสามไม่มีสายเลือดตระกูลหวัง มีแต่เพียงความอาฆาตมหาศาล เห็นได้ชัดว่าพวกเขาคือวิญญาณอาฆาตที่ถูกหล่อหลอมมาได้ระยะเวลาหนึ่งแล้ว ดวงตาหวังหลินเต็มไปด้วยจิตสังหาร ขณะเดินออกมา เขาก็มาถึงเบื้องหน้าทั้งสามในทันที สองดัชนีก่อรูปกระบี่ และชี้ใส่หนึ่งในสามคนนั้น ดัชนีรวดเร็วยิ่ง และร่อนลงเข้าบนไหล่ วินาทีนั้น พลังดั้งเดิมขั้นสองสวรรค์ระดับต้นก็พุ่งเข้าใส่ร่างอีกฝ่าย ร่างสั่นเทาและแตกสลายโดยไม่มีการต่อต้านอันใด เปลี่ยนกลายเป็นควันสีดำและกำลังหลบหนี แต่สายเกินไปแล้ว ด้วยระดับบ่มเพาะของหวังหลินยามโจมตีจากความโกรธเกรี้ยว เขาไม่เพียงแต่ทำลายร่างวิญญาณอาฆาต แต่ยังลงไปถึงระดับรากด้วย ขณะที่วิญญาณอาฆาตหลบหนี มันก็ระเบิดออกมาไม่เหลือซาก แรงไม่พอใจนั้นค่อยสลายไป ทั้งหมดเกิดขึ้นในพริบตา จากมุมมองของวิญญาณอาฆาตตัวอื่น หวังหลินเพียงก้าวเท้า ยกแขน และพวกพ้องตัวเองถูกสังหารทันที เมื่อเห็นเช่นนี้ สายตาแต่ละคนเผยความตื่นตระหนก
หลังฆ่าไปหนึ่ง แขนซ้ายหวังหลินกระแทกเข้าใส่ความว่างเปล่า แรงสั่นสะเทือนเหนือจินตนาการแตกออกมา และก่อตัวเป็นพายุ ขณะที่พายุกวาดไป วิญญาณอาฆาตอีกตัวถูกดึงเข้ามา ร่างกายแตกสลายและตายในทันทีฆ่าสองคนในครั้งเดียว หวังหลินหันตัวกลับมา ดวงตาเต็มไปด้วยสายฟ้า หญิงคนสุดท้ายสั่นเทา พลางสายฟ้าปรากฏในร่างกายและระเบิดออก หวังหลินก้าวเท้าไปบนอากาศ เคลื่อนตัวเข้าหาพระราชวัง ตรงเข้าไปในราชสำนัก เขาเห็นทหารวังหลวงตรงลานจัตุรัส และลูกหลานตระกูลหวังในห้องโถงหลัก เซียนอีกหลายคนอยู่ด้านข้าง แววตาเต็มไปด้วยจิตสังหาร แต่ไม่มีใครกล้าโจมตี พวกเขาไม่สามารถมองเห็นระดับบ่มเพาะของหวังหลินได้ แต่ทั้งหมดรู้ดีว่าพวกเขาไม่สามารถสังหารศิษย์3คนของอาจารย์ต่างแดนได้ง่ายๆ ซึ่งทำให้พวกเขาหวาดกลัวผู้บุกรุกคนนี้เป็นอย่างยิ่ง หวังหลินยืนเหนือลานจัตุรัส จ้องมองคนด้านล่าง และเอ่ยอย่างเย็นชา เยี่ยมมาก เจ้าทำได้เยี่ยมจริงๆ เขามองเห็นสมาชิกตระกูลหวังนับร้อย แต่ไม่ใช่ทั้งหมดในนี้ ท่ามกลางพวกเขา ส่วนใหญ่มีควันสีดำระหว่างคิ้ว ทว่าสิ่งที่น่าสนใจคือ ชายวัยกลางคนชุดคลุมมังกร ไม่ได้มีควันสีดำระหว่างคิ้วด้วย ส่วนสตรีด้านข้างเขา หมอกสีดำหายไปแล้ว ไม่มีสัญญาณการบ่มเพาะฝึกเซียนในตัวนาง ไม่ว่าจะมองอย่างไร นางก็คือคนธรรมดา น้ำเสียงหวังหลินดังสะท้อนดุจสายลมฤดูหนาว ขณะที่ผ่านไปจึงทำให้คิดทุกคนสั่นเทา เมื่อชายวัยกลางคนเห็นหวังหลิน เขาตกตะลึง สายตาเต็มไปด้วยความตกใจ ทว่าความตกใจถูกแทนที่ด้วยจิตสังหารทันที และร้องตะโกน ขอสั่งการจากตระกูลหวัง ฆ่าคนผู้นี้ซะ
ตอนที่ 8 สำนักซากศพ แทบวินาทีที่ชายคนนั้นตะโกนขึ้นมา เสียงดังสนั่นออกมาจากใต้พื้นดินลานจัตุรัส บนพื้นเกิดรอยร้าวขึ้น และมีชายชรา8คนพุ่งออกมา ผู้อาวุโสทั้ง8ปลดปล่อยกลิ่นอายโบราณ พวกเขาจ้องหวังหลินและพุ่งเข้าใส่โดยไม่ลังเล หวังหลินยิ่งโกรธมากขึ้น ผู้อาวุโส8คนทั้งหมดมีควันสีดำระหว่างคิ้ว ทว่ามีจุดแสงสีทองปกป้องดวงวิญญาณแต่ละคนเอาไว้ หวังหลินก้าวเท้าชี้ไปข้างหน้า ควันสีขาวดำ8สายพุ่งออกไปหาคนละเส้น ควันสีขาวดำล้อมรอบในทันที และทำลายควันตรงระหว่างคิ้ว ร่างผู้อาวุโส8คนสั่นเทา เงียบขรึมโดยพลัน สิ่งแรกที่พวกเขาเห็นคือหวังหลินกำลังโกรธ ทั้งหมดต่างสั่นสะท้าน หนึ่งในนั้นอุทานออกมา บรรพชนหวังหลิน7คนที่เหลือเผยท่าทางตื่นเต้น หลังกล่าวคำพูดนั้นออกมา ความโกลาหลขนาดใหญ่พัดพาเข้าใส่ด้านล่าง สีหน้าเซียนแต่ละคนเปลี่ยนไป ไม่อาจเชื่อสิ่งที่เห็น ตรงกันข้าม สมาชิกตระกูลหวังทั้งหมดเผยท่าทางประหลาด มีเพียงส่วนน้อยเกิดอาการตื่นเต้น ขณะนั้น ควันสีดำจำนวนมากซึ่งออกมาจากชายชรา ได้ผสานเข้ารวมกันกลายเป็นอสรพิษยักษ์ลำตัวยาวหลายร้อยฟุต มันร้องคำรามพุ่งเข้าใส่หวังหลิน คราวนี้ต้าสารก้าวออกมาตรงๆ และโยนกำปั้นเข้าใส่ เสียงพื้นดินสนั่นหวั่นไหว และเจ้าอสรพิษแตกสลายทันที ตาสารถอนกำปั้นและกลับมาด้านหลังหวังหลิน ตั้งแต่ต้นจนจบ สีหน้าเขายังเย็นชาเหมือนเดิม แววตาหวังหลินกระพริบจิตสังหาร ยกแขนขวาขึ้นมาและประทับลงไป พื้นดินดังสนั่น พลังรุนแรงกระหน่ำใส่พื้นดิน จากนั้นคนผู้หนึ่งลอยออกมาจากหลุม ร่างท่อนบนเปลือยเปล่า เส้นผมยาวไสวตามแรงลม ดวงตาหรี่แคบมองหวังหลินที่อยู่กลางอากาศ เจ้า กล้าหล่อเลี้ยงวิญญาณอาฆาตในลูกหลานตระกูลหวังของข้าเชียวหรือ เจ้า
ตาย น้ำเสียงเย็นเยียบ พลางก้าวเท้า สายฟ้าปรากฏบนแขนขวา พุ่งเข้าใส่ฝ่ายตรงข้าม สีหน้าชายคนนั้นเปลี่ยนไปมหาศาล คิดว่าซ่อนตัวเองไว้อย่างแนบเนียน แต่ก็ยังถูกพบเจอ ตอนนี้จึงรีบล่าถอย ระดับบ่มเพาะของเขาสูงล้ำเหนือกว่าใครบนดาวซูซาคุ เพราะเขาเป็นเซียนขั้นมายาหยิน ทว่าในจังหวะนี้ความคิดก็สั่นเทา มองกลับไปยังสตรีสาวสวมชุดราตรีหลากสี ข้างๆกับชายวัยกลางคน แววตานางเยือกเย็น ตอนที่นางเห็นหวังหลินกำลังโจมตีฝ่ายตรงข้าม นางพ่นลมหายใจเย็นอยู่ในใจ ยกแขนขวาขึ้นมา และกำลังจะใช้วิชา ทว่าขณะที่หวังหลินพุ่งใส่ชายคนนั้น ใต้ฝาเท้าเกิดระลอกคลื่นและหายตัวไปทันที การหายไปของเขาทำให้ชายผู้ผุดขึ้นมาจากพื้นตกตะลึง แต่ดวงตาส่องสว่างและหลับหนีโดยไม่ต้องคิด ตาสานดวงตาเย็นเยียบและกำลังจะไล่ล่า แต่เด็กหัวโตนำหน้าไปหนึ่งก้าวไล่ตามชายคนนั้นไปด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ส่วนสตรีชุดหลากสี นางตกตะลึงเช่นเดียวกัน สีหน้าท่าทางเปลี่ยนไป พลันพุ่งตัวออก แต่มันสายเกินไปแล้ว ร่างหวังหลินปรากฏตัวอยู่ในห้องโถงข้างๆกับนาง แววตากระพริบ สายฟ้าวูบวาบ พลางชี้ออกไปด้วยความโกรธเกรี้ยว สายฟ้านับไม่ถ้วนจากสวงสวรรค์ คล้ายแทงทะลุผ่านช่องว่าง และรวมกันไปที่ปลายนิ้วเขาโดยตรง ดัชนีนำพาสายฟ้าทรงอำนาจเข้าปะทะกลางแผ่นหลังหญิงสาว ร่างนางสั่นไหว กระอักโลหิตคำโต อสรพิษยักษ์ขดตัวเหนือศีรษะนาง ทว่าวินาทีที่อสรพิษปรากฏขึ้น มันก็พังทลาย ใบหน้านางซีดขาว ขณะที่สายฟ้ากำลังทำลายร่างและวิญญาณของนาง มีเสียงฟีนิกซ์ร้องเสียงแหลมออกมา ฟีนิกซ์ห้าสีปรากฏขึ้น ขัดขวางสายฟ้าของหวังหลิน นางถอยร่นและกำลังจะใช้วิชา แต่หวังหลินก้าวนำหน้านางอีกครั้ง ปรากฏตัวด้านข้าง ดัชนีเต็มไปด้วยสายฟ้าประทับลงใส่
สายฟ้าส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหว นางกระอักโลหิตอีกครา และฟินิกซ์สั่นสะท้าน นางถอยร่อนอย่างต่อเนื่อง แต่ความเร็วเทียบกับหวังหลินไม่ได้ หวังหลินเคลื่อนที่ดุจภูตพราย และชี้เข้าใส่นางถึง4 ครั้ง ร่างสตรีสาวสั่นสะท้านรุนแรง การโจมตีอย่างต่อเนื่องทำให้นางบาดเจ็บสาหัส และไม่มีโอกาสตอบโต้ ท้ายที่สุดฟินิกซ์พลันกรีดร้องโหยหวนก่อนจะแตกสลายลง แววตานางตื่นตระหนกและขับฟันแน่น ข้าเป็นหนึ่งใน7ฟินิกซ์แห่งดาวเฟืองหลวน เจ้ากล้าฆ่าหรือ ทว่าหวังหลินไม่ได้หยุดแค่นั้น และเข้ามาด้านข้างนางชั่วพริบตา แววตาเผยจิตสังหาร พลันยกแขนขวาขึ้น เขาสีขาวดำหมุนเป็นวงกลมใน2 นิ้ว เขาประทับลงบนไหล่ขวาของนางอย่างโหดเหี้ยม เขาสีขาวและดำพุ่งเข้าไปในร่าง ร่างกายนางสั่นไหวและแตกสลายทันที วิญญาณดั้งเดิมพยายามจะหนีรอด แต่ถูกเขาสีขาวดำผนึกเอาไว้และลากไปหาหวังหลิน หวังหลินประทับแขนขวาลงวิญญาณนางโดยไม่ลังเล ใช้วิชาคนวิญญาณออกมา นางกรีดร้องอย่างเจ็บปวด ส่วนหวังหลินค้นความทรงจำทั้งหมดของนาง ยิ่งเขาเห็นมากเท่าไหร่ ใบหน้าก็ยิ่งมืดมนมากขึ้นเท่านั้น ท้ายที่สุด สายตาเย็นเยียบบดขยี้วิญญาณตรงหน้าอย่างอำมหิต วิญญาณเปลี่ยนกลายเป็นพลังดั้งเดิม และถูกหวังหลินกลืนกินตรงๆ เขามองออกตั้งแต่แรกแล้วว่าสตรีคนนี้มีบางอย่างผิดปกติ แม้นางพยายามซ่อนระดับบ่มเพาะตนเอง หวังหลินสามารถเห็นระดับขั้นรูปธรรมอย่างของนางได้ชัดเจน หากไม่มีวิญญาณฟินิกซ์ปกป้องเอาไว้ แค่โดนสายฟ้าผ่าลงคราเดียวก็เพียงพอจะฆ่านางได้ มีสมาชิกตระกูลหวังอยู่ที่นี่หลายคน หวังหลินสามารถเห็นเขาสีดำจากสมาชิกตระกูลหวังถูกเชื่อมต่อเข้าไปในมือนาง เห็นได้ชัดว่านางผู้นี้เป็นคนควบคุมชีวิตพวกเขา ไม่เช่นนั้นในจังหวะที่หวังหลินปรากฏตัว เขาคงฆ่านางไปแล้วแทนที่จะบังคับ
ซ่อนตัวใต้ดินให้ออกมาและโจมตีตอนที่นางวอกแวก
เมื่อนางตาย สมาชิกตระกูลหวังส่วนหนึ่งกระอักโลหิต จากนั้นสายตาหม่นหมอง และตายลงไป หมอกสีดำหายไปจากสมาชิกที่เหลือของตระกูลหวัง พวกเขาได้รับความกระจ่าง สดใสคืนมา พวกเขามองหวังหลินด้วยสายตาตื่นเต้น ก่อนจะคุกเข่าลงและรู้สึกละอายใจ สมาชิกทุกคนของตระกูลหวังในช่วงวัยเด็กแต่ละคนได้ผ่านการศึกษาเรียนรู้ รูปภาพของบรรพชนตระกูลหวังทุกคน รูปลักษณะของหวังหลินถูกตราตรึงในจิตใจพวกเขา ตอนนี้เมื่อความคิดกระจ่างชัด พวกเขาจึงจดจำหวังหลินได้ทันที เหตุผลที่ว่าทำไมถึงมีเซียนมากมายในราชวงศ์หวังแห่งนี้ นั่นก็เพราะตระกูลหวังสร้างหวังหลินขึ้นมา บรรพชน เราผิดไปแล้ว ชายชรา8คนทั้งหมดคุกเข่าลงบนพื้น หวังหลินสอดสายตาไปบนโถงหลัก มองชายวัยกลางคนที่กำลังคุกเข่าลงเช่นเดียวกัน หวังหลินเอ่ยเสียงเย็น ทุกคนผิดพลาดมหันต์เจ้าไม่สามารถไปดับชีวิตใครต่อใครได้ แม้คนผู้นั้นจะเป็นคนตระกูลหวังหรือไม่ก็ตาม สีหน้าชายวัยกลางคนเปลี่ยนไป หวังหลินพ่นลมหายใจเย็น เสียงลมหายใจนี้ดุจสายฟ้าดังกึกก้องไม่รู้จบ ชายวัยกลางคนสลบฟุบลงกับพื้น คำพูดของหวังหลินทำให้สมาชิกตระกูลหวังทั้งหมดขวัญผวา สายตาแต่ละคนมืดมัว จ้องมองชายวัยกลางคนที่เพิ่งสลบไป หลังถอนหายใจ หวังหลินมองเซียนรอบๆเขา เขาคำรับฝ่ามือและเอ่ยขึ้น เหล่าสหายเซียน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยดูแลตระกูลหวังของข้าตลอดหลายปี เหล่าเซียนนอบน้อมรับการขอบคุณจากเขา หลังจากจัดการอะไรสองสามอย่าง หวังหลินแผ่กระจายสัมผัสวิญญาณออกมา และตั้งใจว่าจะไม่ให้มีคนจากดาวเฟิงหลวนที่นี่อีก เขาหันไปหาชายชราซึ่งคุกเข่าอยู่บนพื้น และเอ่ยปาก ข้าจะทิ้งให้เจ้าจัดการเรื่องที่นี่ ข้าจะกลับมาในอีกไม่กี่วัน
สายตาหวังหลินเย็นเยียบ เขาได้รับข้อมูลจำนวนมากจากหญิงสาวแห่งดาวเฟืองหลวน และตอนนี้มีเรื่องบางอย่างต้องไปจัดการ ดาวเฟืองหลวน สำนักซากศพ เจ้ากล้าคิดร้ายต่อลูกหลานตระกูลหวังเชียวหรือ อย่าหาว่าข้าโหดร้ายเสียละ แววตาหวังหลินเต็มไปด้วยจิตสังหาร คราวนี้เขาโกรธจริงๆ จากความทรงจำของหญิงสาวแห่งดาวเฟืองหลวน หวังหลินรู้ว่า นางเป็นหนึ่งใน7ฟินิกซ์จริงๆ ทว่าขณะเดียวกัน นางก็เป็นคนของสำนักซากศพที่ถูกส่งมาที่นี่ เพื่อเป็นหัวหน้าผู้อาวุโสด้วย นางมีตำแหน่งเดียวกับสุนไทย แต่ระดับบ่มเพาะสูงส่งกว่ามากนัก สำนักซากศพ หวังหลินได้ยินความลับบางอย่างของสำนักซากศพจากสุนไทยก่อนที่เขาจะตาย หน้าที่เช่นการรวบรวมแรงไม่พอใจ เพื่อหล่อเลี้ยงวิญญาณอาฆาตก็เป็นหนึ่งในงานของสำนักซากศพ จากความทรงจำของหญิงคนนั้น หวังหลินรู้ว่า ในราชวงศ์หวัง แทบทุกเมืองจะมีคนของสำนักซากศพอยู่ ราวกับเป็นตาข่ายที่ห่อหุ้นครอบคลุมราชวงศ์หวัง จนก่อเกิดเป็นความไม่พอใจ แล้วรวบรวมพลังนั้นมาเพื่อหล่อเลี้ยงวิญญาณอาฆาต สิ่งที่หวังหลินกำลังจะทำคือกวาดล้างคนพวกนั้นออกไป ทว่ามันไม่ใช่แค่คนในราชวงศ์หวังเพียงอย่างเดียว เขากำลังจะถอนรากถอนโคนสำนักซากศพจากดาวซูซาคุ และเนื่องจากเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับลูกหลานตระกูลเขาด้วย หวังหลินจึงกำลังจะไปจ่ายคืนสำนักซากศพเสียหน่อย ศพยักษ์และสัมผัสวิญญาณอ่อนแอนั้นคือสิ่งที่เขาสนใจ เขาไม่รู้ว่าร่างเผ่ามารยักษ์นั้นจะยังอยู่ดีหรือไม่หลังจากผ่านไปนานหลายร้อยปี เด็กหัวโตกลับมาพร้อมกับคนผู้หนึ่งในมือ เขามองหวังหลินด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ฆ่ามัน ส่งวิญญาณดั้งเดิมมา หวังหลินท่าทีเย็นเยียบ พลางก้าวเท้าเข้าหาเส้นขอบฟ้า ดาสารติดตามไปอย่างรวดเร็ว เด็กหัวโตเลียริมฝีปาก แขนขวาบีบรัด ศีรษะกระจุยกระจาย หลังจากนั้นเซียนหู
โตถือวิญญาณดวงนั้นติดตามหวังหลินไป หวังหลินกลับมาคราวนี้ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ขึ้นบนดาวซูซาคุ
จบ EP 147 แล้วครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ ติดตามช่องอนิเมะจีนแปลไทย ได้ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok ขอบคุณครับ